ปราบปรามนะครับ การขุดเหมือง Bitcoin ในประเทศจีนเนี่ย เราก็ต้องตัดสินใจนะครับว่า เอ่อมีหลายคนเนี่ยตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนระบบของ Bitcoin เนี่ย เป็นระบบแบบกระจายอำนาจแบบ Proof of Stake เนี่ย มันดีหรือไม่ มันดีจริงหรือเปล่านะครับ หรือระบบแบบ Proof of Work ดีกว่า เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ ครับ วันนี้เรามารับชมในคอนเทนต์เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีกันอีกเช่นเคยนะครับ ฉะนั้นเรื่องที่เกิดนะครับ ตลอดช่วงของเดือนเมษายนเนี่ย การปราบปรามของประเทศจีนต่างๆเนี่ย ตั้งใจที่จะปราบปรามกลุ่มที่เรียกว่านักขุดนะครับ และก็การซื้อขายของคริปโตเคอเรนซีเนี่ย ทำให้ราคาของ Bitcoin นะครับ และในตลาดคริปโตเคอเรนซีเกิดความผันผวนจริงๆ เพราะว่าแรงขุดเนี่ยมันไม่กลับมาเท่าเดิม อันเนี้ยเราก็ไปตอบหลายคลิปแล้วนะครับ ว่าตกลงอะไอ้เรื่องเนี้ยนะครับ มันเกี่ยวข้องกันหรือไม่ระหว่างจำนวนการขุดนะครับ และราคา Bitcoin ซึ่งตรงเนี้ยเป็นที่สิ่งที่น่าสนใจมากนะครับ แต่ส่วนตัวผมอะผมเชื่อว่าการกำหนดราคา Bitcoin ไม่ใช่เป็นการขุดนะครับ แต่เป็นพวกกลุ่มของพวกวาฬนะครับ จะใช้ข่าวไหนในการเทขายหรือทำให้ฟองสบู่มันแตกนะครับ ฉะนั้นวันนี้เราก็รับชมกันหลายคอนเทนต์มากแล้วนะครับ เราจะพูดรีวิวสถานการณ์ทั่วไปนะครับ ที่เราบอกนะนะครับ คือตอนนี้ปัญหาคือประเทศจีนเนี่ยมันต้องย้ายนะครับ ในเรื่องของเครื่องมือครับ ไปในประเทศต่างๆ ฉะนั้นสิ่งที่ตามมาเนี่ยคือหลักไออัตรา hash rate จะกลับมาอีกน่าจะหนึ่งหรือสองเดือน แต่กว่าจะกลับมาเนี่ย ผมไม่รู้ว่าในรอบปีหน้าหรือปีต่อไปอ่ะไอเหมืองขุดบิตคอยน์ที่ย้ายไปในประเทศต่างๆนะครับ อย่างในอิหร่านเนี่ยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีการแบนทางการเมืองอีกหรือเปล่านะครับ เพราะเราก็เข้าใจกันดีนะว่า Bitcoin นะครับ มันมีความสมดุลนะครับ กับราคาหรือการผูกราคากับการเมืองด้วย การก่อการร้ายนะครับ และเรื่องของวิทยาศาสตร์พลังงานสะอาดนะครับ ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ในกระทู้เนี่ยนะครับ เอามาถามมาก ตกลง Bitcoin เนี่ยมันต้องเป็น proof of work หรือ proof of stake ในเมื่อ proof of work อ่ะมันไม่ work นะครับ เนื่องจากมันเปลืองพลังงานเยอะ ไอ้เครื่องจักรนะครับ มันต้องมีการเดินทาง เพราะเครื่องจักรมันต้องใช้เครื่องใหญ่มากในการประมวลผลนะครับ ในการแกะหรือถอดรหัสที่ซาโตชินากาโมโตะได้วางเอาไว้ ฉะนั้นอุปสรรคมันมีเยอะนะครับ ความช้า นะครับเปลืองไฟ Proof of Work อย่างเงี้ยนะครับมีข้อเสียมากกว่าข้อดี อันเนี้ยเป็นมุมมองของคนกลุ่มหนึ่งที่ชอบ Proof of Stake ที่ชอบเหรียญพื้นฐานนะครับอย่างพวก Ethereum เขาบอกเอางี้แล้วกัน ในเมื่อมันเกิดปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับเราเสนออย่างหนึ่งนะครับว่าไอ้ Proof of Stake เนี่ยระบบเนี่ยให้ Bitcoin ผูกเข้ามาด้วยกันเลยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ Bitcoin เนี่ยทั้งประหยัดพลังงานเพิ่มหน่วยความจำประมวลผลได้เร็วขึ้น บอกระบบเนี่ยของ Ethereum มัน work นะครับมันมีหลายพื้นที่เลยนะครับมันสามารถเข้าถึงได้หลังแหล่งหลายหลายหลายแหล่งข้อมูลเป็นมันเป็น decentralized จริงๆนะครับนั้นอันนี้เป็นคำถามมากเลยนะนะครับที่ทำให้พวกกลุ่มของคริปโตเคอเรนซีแตกออกเป็นสองเสียงนะครับแต่ผมขอเสนออย่างนี้นะครับว่าเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องของระบบนะครับแล้วก็ vision นะครับก็หลายคนอาจจะไม่เห็นด้วยนะครับแต่โดยรวมเนี่ยนะครับทางระบบของ Bitcoin เนี่ยนะครับมันมีจุดประสงค์สร้างมานะครับเพื่อมันเป็น Decentralized จริงๆมันไม่มีตัวกลางมันไม่มีใครควบคุมได้ไม่มีใครควบคุมมันได้เลยนะครับเพียงแต่ว่าทุกคนต้องใช้เครื่องนะครับในการรับรหัสของมันไม่มีใครควบคุมกลไกของ Bitcoin ได้ Bitcoin เนี่ยมันเป็นกลไกที่ทางซาโตชินากาโมโตะนะครับได้ตั้งเอาไว้อยู่แล้วไม่มีใครควบคุมมันได้แต่สังเกตนะครับว่าถ้าเกิดมันเปลี่ยนเป็น Proof of Stake มันจะเกิดประเด็นอะไรขึ้นนะครับหนึ่งคือถึงแม้ว่ามันจะใช้คำว่า DeFi นะครับแต่มันโดนสร้างมาในรูปแบบพื้นฐานที่ตอบโจทย์นะครับสำหรับเรื่องของการที่จะไม่มีปัญหากับทางรัฐบาลนะครับส่วนหนึ่งนะครับอันนี้เป็นแนวคิดส่วนหนึ่งคือ Proof of Stake นะครับสร้างมาเพื่อจะไม่มีปัญหาทางรัฐบาลนะครับหมายความว่ายังไง Proof of Stake เนี่ยมีตัวกลางนะครับในการควบคุมมีคนกลางนะครับเพราะไม่งั้นโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยของ Ethereum นะครับแล้วระบบบล็อกเชนต่างๆของ Ethereum และโครงการต่างๆของ Ethereum มันถูกพัฒนาโดยใครนะครับก็มาจากคนกลุ่มกลุ่มหนึ่งเท่านั้นนะครับในการพัฒนาระบบพวกนี้มาจากหลายที่นะครับพัฒนาระบบเนี่ยนะครับคนเป็นคนพัฒนาแล้วพัฒนาตลอดนะครับฉะนั้นแล้วเราต้องมาตอบคำถามนะครับว่า Proof of Stake เนี่ยนะครับมันมีคนอยู่เบื้องหลังมันมีคนพัฒนาตลอดแล้วมันเป็นระบบ Decentralized แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบ Bitcoin จริงหรือเปล่านะครับซึ่งอันนี้เราก็ต้องไปตอบกันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับก็สามารถตอบมาได้นะว่าระบบของ Ethereum ถ้าเกิดมีการเอามาผนวกกับ Bitcoin จริงเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยส่วนตัวผมผมไม่เห็นด้วยนะครับเพราะว่าระบบ Bitcoin เนี่ยมันมีรูปแบบและวัตถุประสงค์ของมันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าทาง Proof of Stake หรือ Ethereum เนี่ยนะครับเขาตอบโจทย์อย่างหนึ่งนะครับในการที่จะทำให้ ระบบต่างๆเนี่ยมัน มันมีรูปแบบการพัฒนาได้ไปตามยุคตามสมัยนะครับมีโมเดลธุรกิจมีความน่าเชื่อถืออันนี้นะครับเป็นรูปแบบของ Ethereum ที่เคยตั้งเอาไว้นะครับและการตอบโจทย์ให้มันมีความยืดหยุ่นต่อ สถานการณ์ทางการเมืองนะครับหรืออะไรก็ตามนะครับของรัฐต่างๆนะครับสังเกตเลยว่า Ethereum ไม่ค่อยมีปัญหานะครับแต่ Bitcoin มีปัญหาเพราะว่า Bitcoin เนี่ย เป็นหัวใจหลักนะครับและทำ vision มาเกี่ยวกับเรื่องของ การที่จะล้มล้างระบบการเงินแบบดั้งเดิม ผู้ชมทางบ้านสามารถให้ความคิดเห็นมาได้นะครับสิ่งที่ผมให้ความคิดเห็นอันนี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ ถูกหรือสิ่งที่ผิดนะครับ แต่ว่าเป็นสิ่งที่นำเสนอ ในส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับก็สามารถให้ความคิดเห็นมันมาได้เลย สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีได้ก่อนใครนะครับเราก็พยายาม ที่จะพัฒนาคอนเทนต์กันตลอดนะครับ แล้วก็เรามีสี่ช่องทางนะครับคือ Blockdit Facebook YouTube และ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับก็สามารถเข้ามาทักทายได้นะครับพอเรามีคอนเทนต์เกี่ยวเรื่องนี้โดยเฉพาะโดยเฉพาะเราจะในกลุ่ม Line เราจะมี Community จริงๆนะครับมีข้อมูลเกี่ยวกับการเทรดมีอะไรหลายอย่างเลยนะครับลองเข้าไปติดตามได้ถ้าเกิดใครอยากที่จะเข้าไปก็สามารถทักเรามาบอกขอไลน์กลุ่มด้วยหรือขอเข้ากลุ่มด้วยนะครับเพราะว่า ไอ้ ลิงก์นะครับข้างใต้มันไม่เป็นการอัปเดตแบบเรียลไทม์นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ สามารถเข้ามาได้นะครับทักทายกันได้ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ